นี่คืออะไรครับ
อันนี้คือเรากำลังทอดขนมปังนะป้ายังถ่ายนี้ที่ใกล้จะเสร็จ ขนมปังเลยต้องทอดไฟแรงหน่อย ขนมปัง
ร้อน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 
นี่ค่ะ แดงมาก
หืม
แดงมากไข่อันเนี้ย
พอแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ มา
หืม
จัง นี่นะครับ
ไม่ต้องใส่แยกจานนะ
เอ้ามันไม่พอแล้วเห็นไหม มันเยอะเกินแล้วเห็นปะ
ในของเมย์บ้าง
ดูของเมย์กินด้วยกันกับป๊า
หืม
โอ้โห ไม่แล้วอันนี้ ไฟแรงเกิน
ปิดแก๊สเลยปิดเลยปิดเลย เดี๋ยวมันสุกเอง อันนู้นก็เช่นเดียวกันปิดแก๊สได้แล้ว
ป๊าปิดหัวแก๊สด้วยเมื่อคืนลืม โอเค
เรียบร้อย
นี่ดูนะครับสเต็ก อันนี้ของป๊า อันนี้ของลูก ของลูก อ่ะ อันนี้ขนมปังทอด นี่ดูป๊า ป๊ารักเมย์ไหมป๊า ดังๆแค่นี้นะนะ